My Little กิน ไปเอิ้นเพื่อนเจ้าเข้ามาเดี๋ยวนี้ ถ้าอย่างนั้นแม่จะทำการแสดงไม่ได้ นานๆมาเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่ง มาแบบสวยสดงดงาม เต็มยศ ลองได้ไป บ่ บ่ทันฮอดยี่สิบคนบ่ทันร้อง สวัสดีทักทายก่อน อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเด้อ ขอทักทายเพื่อนๆก่อน โอ้ยข้อยลืม เอาดีอย่าเล่น <laughs> เอาเสียเบิดจ้อยบัดนี้แม่ลูกกุมารข้อยไปอัดลาด เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาไม่เป็นไร เอาข้อยก็ให้คำทักทายซะก่อนเนาะ โอเค เสียงดีแล้วใช่ไหม บัดนี้สิร้องอีหลีได้บัดนี้ ไปเลยบัดนี้ น้องบ่แม่นคนดี อิหยังดอกอ้าย คำว่าฮักเก็บไว้ ในใจซะก่อน อย่าฟ้าวเอ่ยคำนั้น เอาสรุปข้อยลืมเสียบไมค์ ข้อยลืมเสียบไมโครโฟนซุเจ้าก็บ่บอกข้อยเนาะ โอ้ยเนาะ อยู่ไสล่ะไมโครโฟน ไม่มีใครบอกเลย ลืมเสียบไมโครโฟนไม่บอกกันเลย
เป็นคนจังไรที่บ่น่าฮัก
เอาดีหรือยังบัดนี้ ข้อยลืมเสียบไมโครโฟนซุเจ้าก็บ่บอกข้อย จะรู้ไหม <laughs> ร้องตั้งโดนไมโครโฟนบ่เสียบบ่มีไผบอกข่อยจักคนเว้ยเนาะเอาได้ยินหรือยังบัดนี้ทั้งเสียงไมค์ทั้งเสียงดนตรีมาพร้อมกันหรือยังบอกมาเดี๋ยวนี้ก็ว่าแม่นร้องไปฟัง <laughs> มันดังหรือยังบัดนี้ไมโครโฟนดังแล้วก็เสียงดนตรีเข้ากันไหมถ้ามีดนตรีแล้วก็เสียงไมโครโฟนเข้ากันกดหนึ่งถ้าไม่ได้ยินกดศูนย์ขึ้นมาดีแล้วไม่ก็ดีไหม <laughs> ข่อยลืมเสียบไม่โอ้ยเนาะกดหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ให้เลือกเอาห้วยพ่อใหญ่โจไบเดนนี่เจ้าเด้อโอเคขอบคุณค่ะครูหนุ่มมนุษย์กบสวัสดีนะคะปล่อยให้ข่อยเว้าอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดซอยข่อยเลยนะเออเนาะลูกเทพทั้งหลายไม่ยอมช่วยแม่เลยเอาดีขึ้นแล้วใช่ไหมโอ้ยเนาะข่อยก็ลืมเบิ่งข่อยลืมเสียบไมค์แล้วร้องเพลงอยู่ผู้เดียวร้องเพลงในดอกไม่สมกับที่เราใส่ชุดสวยๆเลยหน้ามงหน้าม้าก็ไม่มีการช่วยเหลืออะไรเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่นั่นข่อยก็ร้องอยู่ผู้เดียวข่อยบ่ได้เบิ่งหยังโอเคเอาใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ไม่มีวันสาย